ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ FC ทุกท่าน เข้าสู่ช่องบ่าวน้อยเด้อพี่น้อง มื้อนี้มีแนวสิให้เบิ่งพี่น้อง นี่ เลือดแปงพี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้ใดแน่ที่เคยกินกะคอมเมนต์มาเด้อพี่น้อง ผู้ใดที่เคยกินกะคอมเมนต์มาเด้อ FC ทุกท่านเนาะ ผู้ใดที่เคยกินคอมเมนต์มาเด้อ ผู้ใดที่ฮู้จักใบอันนี้เนาะ อยู่ประเทศลาวเขากินเด้ อยู่ประเทศไทยกินคือกันบ่ อยู่ประเทศลาวกินเด้อ อยู่นี่นะ วันนี้ก็
ยานางหม้อน้อย
ยานางหม้อน้อย
หม้อน้อยยานาง
มื้อนี้ก็ถ่ายคลิปอยู่ห้องคือเก่าคือเดิมแหละพี่น้องเอ้ย อากาศมันหนาวพี่น้องเอ้ยเนาะ อากาศมันหนาว เดี๋ยวก็สิตัดภาพตอนกินพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนกิน อย่าไป สินั่งใส่ก็นั่ง ตอนกินพี่น้อง ผู้ใดแน่เคยกินเนาะ ผู้ใดแน่เคยกินคอมเมนต์มาเด้อ FC
คอมเมนต์อีหยัง
มันเป็นยาพี่น้องเอ้ยเนาะ
มันเป็นยา
มีอันน่ะ อยู่บ้านข้อยน่ะมีอันน่ะ หัวหยังล่ะ หัวบกบ่ อันน่ะแฮงแซ่บพี่น้องเอ้ย อันนั้นขมๆ อันน่ะขม นี่พี่น้อง
กินยัง
แบ่งค่ะลุง
แม่คือบ่เอาผักมากินพ่อ
ใส่มะเขือมาสิขาย โอ้ เกลือเผาเนาะ
แม่
แซ่บพี่น้องเอ้ย
ข้อยมันใส่ไปกินดีๆ กิน
ผู้ใดที่บ่เคยกิน ลองกินเด้อพี่น้อง ลองกิน ถ้าได้มื้อหน้าข้อยสิให้เบิ่งใบมันนะ
โอ้ย
กินเด้อกินเด้อ
เฮ็ดอีหลีกินกินฮะ
นุ่มมากทุกคน
ขมแล้วบ่กินขมหัวสิงไข่ก็
แอะ
บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดทากินหวานมันนี่บ่กินแล้ว กูสิได้มา
กิน
ยังไปยังมาอยู่
เอามาสิกินให้เบิ่งดูมันเห็ดเนาะมันเห็ดหยังนะ
มันชอบกิน มันขอน เอ๊ะมันเขาบอกว่าจะใส่หัวสิงไข่ แล้วเขาว่าจะบอกว่า
เจ้ากินยังค่ะ
สิงไข่
จะกินอันนี้ โอ้ย นี่กำลังกิน
โอ้
พออิ่มยัง
มันจะเอื้อม
กินน้ำนะ
แอนเป็นไง
กินขี้มือเมียไปหน่อย
อันนี้ยานางมาน้อย ปิ้งบาน
มันเป็นผักว่ามันเป็นมะเขือ
ไปเบิ่งหนังแม่ไอ้ยามันมันมัน
รสชาติมัน อธิบายบ่ถูกพี่น้อง มันสิละมุนละมุนละมุนอยู่ในปากเฮา ยำคือหุ่นเนี่ยนะ หุ่นเขาใส่ในจังวะ ใน
มันฮ้อน
ดีโดหั่นนะ แบบนั้นแหละ หุ่นขาวๆ ฮะ
ใส่หัวหอยแซ่บ ใส่มะเขือถืกใจหน่อย
ว่าเจ็บกระเพาะเป็นยังไง
ยังบ่ทันกินซ้ำ
มันติดหม้อนะ
เอาบุ้งมันติดหม้อ
ยอดน้อยสิปรุงหน่อย
มากินบ้านวะ
เมือบ้านก่อน เมือบ้านก่อนนะ ข้อยสิพา
อ้ายอะ เดี๋ยวเอาถ้วยกัน
สิพา FC ไปเอา เงียบๆ ได้กิน ไปเอาเห็ดนั่นนะพี่น้อง
เห็ดละคร
ยามฝนมันจังมีพี่น้อง
แม่
ตักแล้วนะกิน โอ้ย ฮ้อน
อายามันดี
เอาเข้ามาปั่น
ติดบอกติด
แล้วมันก็ถึกมือเองนะ
ตั้งให้ได้
มีเห็ดละครแล้วก็
อย่าพาวน กินข้าวก่อน
มีเห็ดตาโล อยู่บ้านลุงบัวมีหลาย เห็ดละโงก เห็ดปวก แต่เห็ดปวก เห็ดละโงกบ่หลายเท่าอยู่บ้านข้อยพี่น้องเอ้ย
เอา
ยามหน้าข้อยสิเอา เมือเอาสิมากิน แกงกิน
เอาวงตัวมันมาก็ได้
ขอแล้วทำไม อีก เอาบวงกัน
เลือดแป้งควาย
นี่ไง
คลิปนี้สิตั้งคลิปชื่อคลิป เลือดแป้งลอยฟ้า
มันย่านบ่ได้กินเฮ้ย
มาโซ่ให้หยัง
ปากคือโพงอยู่แล้ว
นี่ น้ำหวาน หวานมัน
โอ้ย
ลูกสาวกิน ยันแต่บ่ได้กิน ก็
เกลือใส่หมดเด้อ
ก็มีเอี้ยนพี่น้องเอ้ย ใส่เนี่ยแซ่บพี่น้องเอ้ย มีเอี้ยน มีปลาดุกปลาค่อใส่ โอ้ย แซ่บขนาด เตะ 3 บาทบ่ออก ทำสำเร็จ
เกลือเหรอกิน กินหมดเลย
โอเค
ใจเลย
บ่ได้ใช้ถ้วยนักกระทำเลย เสียงพี่ปอบพี่น้องเลย
ป้าเอาของอีแม่มาเห็ดนะ
นี่ คำใหญ่ๆ พี่น้อง ใหญ่ๆ จังซี่เลยเนาะ เพื่อ FC ผู้ใดที่บ่เคยกินเนาะ เพื่อ FC เด้อ
ให้น้องซดนำนะ อยากกิน กินหวาน
ขอโทษขออภัยนำหลายๆ พี่น้องเอ้ย
หวานคือหวาน หวาน หวาน อ่ะ แม่เนาะ อร่อยวะ
นี่
กิน
มันคือใจพอเมื่อวานนี่ว่าเผ็ดอ่ะ ไอ้วงยองเด้ แม่นั่นว่าได้ซ้ำตอนเดียวนี่ล่ะ ตอนน้อยๆ แล้วว่า คือบ่ให้ไปให้น้อยกินเนี่ย โอ้ย กินหมดสามคำ เรายองมื้อนั้น
แม่เอาพัดลมมาเป่าแน่ลูก
โอ้ คอยเป่ากินลูก แม่งเป็นสารวินปิ่งไปปิ่งมาเฮ็ดน้ำหวานให้ซูนี่
นี่ปลาแบบนี้
ของอยากกินนะ ของกิน
ของเอ้ยนะ
โอ้ ติดก้นหม้อ
เอากินลงไปแล้ว
เย็นท้อง
มันสิเย็น โอ้ย
ก็ได้
มันสิเย็นท้องพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ แซ่บคักขนาดเลย มีแต่อันนั้น
เออ เออ
อันนี้ไข่บ่ขาด
แม่ถ้ามันถืกสายไฟ
เบิ่งดูมันจับบ่วง
เฮ็ดดีๆ นะ เฮ็ดดีๆ เฮ็ดดีๆ
มันเหี่ยมันแล้ว บ่ให้มันเย็นก่อนจังกิน
คำสุดท้ายพี่น้องเอ้ย คำสุดท้าย คำสุดท้าย
โอ้ย
เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ถ้าผู้ใดที่มักคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสบายดีเนาะ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้บ่าวน้อยแหน่เด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย
หากับพ่อเลย บ๊ายบาย